สวัสดีค่ะ พี่ตั๊กจากศูนย์หนังสือจุฬาสาขามอเรศวรนะคะ ค่ะ พี่ก็ขออวยพรให้กับบัณฑิตจบใหม่ทุกท่านนะคะ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิตและหน้าที่การงานนะคะ และขอให้เป็นทรัพยากรที่ดีของประเทศชาติต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อตุ๊ตู่ค่ะ เปิดร้านผลไม้ที่ใต้ตึกวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะ ของม.นเรศวรพิษณุโลกค่ะ สำหรับบัณฑิตที่จบการศึกษาปีนี้นะคะ ขอให้เจริญรุ่งเรือง ขอให้เดินทางสู่สังคมภายนอก อย่างมีความสุข และสามารถอยู่ในสังคมได้ ด้วยความ รู้ความสามารถ ที่ได้รับจากมหาลัยนี้นะคะ ขอให้ทุกๆคนทุกๆท่าน มีโชคมีลาภมีเงินมีทองไหลมาเทมา คุณพระคุ้มครอง
สวัสดีค่ะ พี่ลังสีมานะคะนามสกุลใจใหญ่ค่ะ พี่เป็นตัวแทนของธนาคารกสิกรไทยนะคะ สาขามนเรศวร วันนี้ยินดีกับบัณฑิตทั้งหลาย และก็มหาบัณฑิตด้วยนะคะ ที่สำเร็จการศึกษา ในปีการศึกษา 2565 นี้นะคะ และครั้งนี้เนาะก็ใครจะขออวยพรนะคะ ให้พี่บัณฑิต พี่มหาบัณฑิตทุกท่านนะคะ เจริญก้าวหน้าประสบความสำเร็จในชีวิตส่วนตัวในหน้าที่การงาน นะคะ และเป็นทรัพยากร ที่สำคัญที่มีคุณค่าของประเทศเราต่อไป
สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำหวานนะคะ เป็นพนักงานอยู่ที่ร้านเปียวค่ะ ขออวยพรให้บัณฑิตปีนี้นะคะ พบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ โชคดีทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ที่ไกรสอนไม้พวงร้านไกรสอนเซอร์วิส ก็ขอขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับ ที่มาใช้บริการร้านไกรสอนเซอร์วิสแล้วก็กับ นิสิตนักศึกษามหาลัยนเรศวรทุกคน ก็ขอให้น้องโชคดีกับ การทำงานที่ จะจบออกไป มันไม่จำเป็นว่าเราจบไปแล้ว จะต้องทำงานตรงสาย จะตรงสายหรือไม่ตรงสาย แต่ขอให้ทำงานแบบที่มันเลี้ยงตัวเราได้อะก็ขอขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับ กับ นิสิตที่จบปริญญาตรีปีนี้ ขอบคุณครับ
ป้าชื่อนุชนะ ดีใจที่น้องๆที่มากินอาหารที่ร้านก๋วยเตี๋ยวดูดีแล้วมีความสุข ยินดีกับน้องๆที่บัณฑิตที่จะจบในปีนี้ ขอให้ ประสบความสำเร็จกับหน้าที่การงาน แล้วก็ให้ ได้ทำงานตามที่ได้เรียนสาขาที่ได้เรียนมานะจ๊ะ ดีใจด้วยจริงๆจ้ะ